อืม รับรองครับ น่ากินสุดๆ ครับหมูฟูๆครับหมูฟูๆ ข้าวต้มฮ้อนๆ ข้าวต้มหมูฟู ร่างกายต้องการพักผ่อนนะครับ ยามหนาวครับยามหนาวข้าวต้มหมูฟู ปวดหัวปวดไข้ตัวร้อนนะครับ ไม่สบายนะครับต้มข้าวต้ม ครับสดร้อนๆพี่น้อง คักอีหลีครับ หมูฟูๆเลยเนี่ย นะครับ หมูฟูๆน่ากินสุดๆนะครับสดฮ้อนๆ ครับผักหอม ครับ ยอดครับเนี่ย หมูยอนะครับนครพนมนะครับ หมูยออร่อยสุดนะครับเนี่ยนครพนมเรนูนคร ที่นี้ช่างมีมนต์ขลัง ครับ รับรองครับ หายไข้ครับเนี่ยสดร้อนๆครับกินยานอนหลับพักผ่อนนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ สดฮ้อนๆครับข้าวต้มฮ้อนๆยามเช้าข้าวต้มฮ้อนๆ รับรองครับแซ่บ ครับเนี่ย หมูยอหอมๆ ครับ ข้าวต้มฮ้อนๆยามเช้าพี่น้องยามเช้ายามหนาวนะครับข้าวต้มสดร้อนๆอบอุ่นร่างกายนะครับ อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องเอ้ยนะครับสดฮ้อนๆครับกินข้าวได้นอนหลับนอนแซ่บเพิ่นว่า ครับ เด็ดสุดๆ ข้าวนุ่มๆนะเนี่ยข้าวเหนียวผสมกับข้าวเจ้ามะลินะครับอย่างละครึ่งนะครับ ต้มข้าวต้มนะครับจะหอมนุ่มครับเหนียวหนึบเลยครับนี่ สดฮ้อนๆ พร้อมเสิร์ฟ สดร้อนๆพี่น้องเอ้ยครับ น่ากิน สุดๆนะครับนะครับ ปรุงรสตามใจชอบ นะครับ รับรองครับ น่ากินสดๆ นะครับ หมูฟูๆนะครับหมูฟูๆ ข้าวต้มฮ้อนๆยามเช้าๆพี่น้องยามเช้า พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ ครับ